ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวบนหน้าโพสต์ TikTok ของเราเนาะใครที่โพสต์คลิปไปแล้วนะครับยอดวิวน้อยๆนะครับไม่มีการตอบกลับของโพสต์เลยนะครับก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้เลยเนาะก็ในขั้นตอนแรกนะครับเราไปที่หน้าเว็บไซต์ KM Social เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยแต่ลิงก์ไม่ได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน QR code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกนะครับก็สามารถกดสมัครใช้งานตามผมกันได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนกันได้เลยเนาะก็อย่าลืมนะครับติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้กันด้วยแล้วสมัครใช้งานตรงนี้กันได้เลยส่วนเพื่อนคนไหนนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้เลยก็แล้วกัน เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกมากมายเลยนะครับตรงนี้เนาะก็หลักๆนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok เนาะเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของ TikTok ก็แล้วกันหมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้กันได้เลยแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เพื่อนๆต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับก็เดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะใช้ในด้านของเพิ่มยอดวิวราคาถูกตรงนี้ก็แล้วกันเนาะแล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยทางเว็บไซต์เขาจะมีหลากหลายบริการที่เลือกมากมายเลยนะครับตรงนี้เนาะก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของบริการตัวแรกก็แล้วกันแล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเราได้เลยเนาะแล้วก็คัดลอกลิงก์โพสต์นะครับที่จะเพิ่มยอดวิวของเรานะครับมาใส่ในหน้าเว็บไซต์ได้เลยอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็จำนวนด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นยอดวิวของเรานะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงตรงนี้กันได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะขอใส่ไปสัก 2,000 เลยก็แล้วกันนะครับเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายลงที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจำนวน 2,000 วิวนะครับก็ตกอยู่แค่บาทเดียวเองเนาะก็เป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยนะครับก่อนที่เราจะสั่งซื้อทุกครั้งก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้กันได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกัน เสร็จแล้วสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ได้เลยนะครับเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้กันได้เลยนะครับเราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้กันได้เลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยนะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยเนาะก็ระหว่างระบบเราดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เพื่อนๆนะครับไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีอยู่3ช่องทางในการชำระเลยเนาะก็จะมีทางพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่ยอดใช้งานเกินสะสม500 บาทขึ้นไปแล้วนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้แบบฟรีเลยเนาะ ก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์ก็จะมีมากกว่า 400 กว่าเรื่องเลย มีทั้งภาคไทยซับไทยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนว่างๆก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยเนาะต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลย บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยนะครับ เว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆ ไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับ ผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลยเนาะบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับเขาก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วยนะครับ ผมก็อย่าลืมนะครับ กดเข้ามาอ่านในตัวสั่งซื้อกันได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนคนไหนนะครับที่ติดปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินหรือว่าสอบถามปัญหาแอดมินนะครับก็ให้เพื่อนไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์ก็จะมี ช่องทางไลน์ให้เราติดต่อแล้วนะครับก็อย่าลืมแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยเนาะแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีทั้งหมวดหมู่นะครับแจ้งปัญหาแล้วก็ให้เรา select order ใครที่มีความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมความกันได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพหรือต่างๆนะครับก็สามารถกดแท็กไฟล์ขึ้นมาได้เลยเนาะในจากนั้นนะครับให้เรากดส่งตัวด้านล่างตรงนี้ได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลองไปดูยอดวิวของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังเนาะตอนนี้นะครับเดี๋ยวปิดไปก่อนเลยเนาะตอนนี้นะครับยอดวิวของเราก็มีแค่198 คนเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกด reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันนะครับ หลังจากที่เรากด reset ไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ครบเลยเนาะก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะเว็บไซต์กำลังทำรายการเรื่อยๆเลยเนาะเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะขอตัดไปตอนที่เว็บไซต์ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้คลิปยาวเนาะ หลังจากที่รีไปสักพักนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราใส่ไปในเว็บไซต์แค่ 2,000 เองเนาะตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 4,800 คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากเดิมนะครับก็มีแค่หลักร้อยเองเนาะก็ทางเว็บไซต์นะครับเขาทำการแถมยอดให้มาเยอะมากเลยนะครับเป็นอะไรที่ใจดีสุดไปเลยเนาะส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยหลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับ เข้าหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนของคุณเติมต่ำ100 บาทขึ้นไปคุณนะครับก็จะได้ตาคอมมิชชั่น 15% แต่ลิงก์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ